ไฟดับแต่ละครั้งไม่ใช่ไฟดับขนาดย่อมที่กระทบไม่กี่ครัวเรือน แต่ไฟดับในคิวบาที่เรากำลังพูดถึง กระทบคนกว่าครึ่งประเทศหรือมากกว่านั้น ส่งผลให้คนหลายล้านใช้ชีวิตในความมืดมิดช่วงกลางคืน และไร้ไฟจนในช่วงกลางวัน ครั้งละหลายสิบชั่วโมง จนถึงหลายวัน ไฟดับในคิวบาเป็นผลมาจากสองสาเหตุหลัก ข้อที่หนึ่งคือการพึ่งพิงพลังงานฟอสซิลเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ามากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใช้พลังงานทางเลือกน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเชื้อเพลิงไม่เพียงพอการผลิตกระแสไฟจึงหยุดชะงัก ข้อที่สองคือโครงสร้างพื้นฐานล้าสมัย โครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่รวมไปถึงโครงสร้างการผลิตและกระจายไฟฟ้า สร้างโดยสหภาพโซเวียตในปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง แปดสิบ นั่นหมายความว่าศูนย์ผลิตไฟฟ้าใหม่ที่สุดในประเทศก็มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี และยังได้รับการดูแลที่ไม่สู้ดีนัก